สวัสดีครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาเสนอครับ เพียงท่านกดไลค์แฟนเพจเรา กด subscribe channel YouTube ของเรา และแชร์วิดีโอใดก็ได้ในเพจของเรา ท่านก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน หนึ่งพัน บาทจากกิจกรรม ช่วยแชร์กันแจก หนึ่งพัน ทุกเดือนนะครับ โดยจะประกาศผู้ได้รับรางวัลทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะครับ
ดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งเรื่องราวที่ทุกคนต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ นั่นคือแบบว่าถ้าผมพูดว่าคนจริงนั้นเข้าไปอยู่ในโลกการ์ตูนได้จะเป็นยังไงล่ะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องราวของที่เป็น crossover นะฮะ โดยจะมีนักร้องที่มีชีวิตจริงๆ คนหนึ่งในโลกของความจริงครับ เข้าไปอยู่ในโลกของการ์ตูนฮะ โดยนักร้องคนนี้นะครับเป็นนักร้องแรปชื่อดังมากๆฮะ เป็นนักร้องแรปที่เป็นคนผิวขาวด้วยนะครับ หลายคนคงพอนึกออกนะฮะว่าเขาเป็นใคร เขาคนนั้นคือ Eminem นั่นเอง โดยเขาได้ไป cross over เรื่องราวกับ The Punisher เรื่องราวจะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเปิดมาด้วยการที่เอ็มนั้นเล่นคอนเสิร์ตอยู่ฮะกำลังแบบสนุกเลยครับ ขอบคุณดีทรอยต์วันนี้ขอบคุณมาก หลังจากจบคอนเสิร์ตครับ เขาก็ได้เดินลงจากเวทีบอดี้การ์ดนี่ตามเต็มตัวฮะ แต่คราวนี้มันไม่ปกติสิครับ มันมีผู้ชายคนหนึ่งจู่ๆก็มายืนขวางรถไว้ แล้วก็ทุกคนก็งงครับ การ์ดก็บอกว่าเนี่ยถอยไปโชว์จบแล้ว ชายคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าจริงเหรอสำหรับผมมันเพิ่งเริ่ม และเมื่อบอดี้การ์ดพวกนั้นเห็นสัญลักษณ์กะโหลก นั่นก็คือสัญลักษณ์ของ Punisher นั่นเอง ทุกคนก็แบบอ่ะนั่นมัน Punisher นี่นา ชิบหายแล้ว จากนั้นนะครับ พี่ปืนโหดของเรานะครับ ไม่รออะไรฮะ ยิงไม่เลี้ยงเลยครับ บอดี้การ์ดของเอ็มนั้นตายหมด โดยขณะที่เอ็มกำลังหนีนะฮะ ก็ได้มีมือปริศนาดึงเอ็มเข้าไปครับ และปรากฏว่าเขาคนนั้นคือบาราคูด้าเพื่อนของเอ็มในแบบสมัยที่ยังไม่โด่งดังฮะ โดยบาราคูด้าบอกว่าที่ช่วยมาเพราะไอเอ็มเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องวุ่นๆของเขา แต่เอ็มก็บอกว่าจะไม่หนีจะกลับไปจัดการ Punisher ระหว่างนั้นนะครับ พี่แกก็หยิบ อาร์ พี จี ขึ้นมาแล้วก็ซัดตู้มเข้าไปที่รถฮะ ระเบิดกันหมดครับเละระเนระนาดทุกคนวิ่งหนีกันหมดครับ ระหว่างที่เอ็มกับบาราคูด้านั้นกำลังวิ่งหนีครับ ก็ไปได้เจอบ้านบ้านหนึ่งที่เป็นบ้านร้างฮะเขาเข้าไปหลบในบ้านหลังนั้น และเอ็มก็ได้คิดไอเดียที่จะจับ Punisher ขึ้นมาได้ฮะ โดยเขาตะโกนร้องเรียกขอความช่วยเหลือครับว่าโดนไอ้บาราคูด้าเนี่ยจับตัวมาช่วยด้วยช่วยด้วย พี่แกก็โง่ตามครับ เดินเข้าไปฮะ โดนเอ็มเอาปืนฟาดหน้าบวกยิงซ้ำครับ แต่ด้วยที่ความว่าพี่แกใส่ชุดกันกระสุนอยู่เลยไม่ค่อยเป็นอะไรมาก แต่ก็สลบลงไปเลยครับ เอ็มก็ได้ถามบาราคูด้าว่าเนี่ย เฮ้ยทำไม Punisher ถึงมาตามล่าเอ็งวะ บาราคูด้าก็ได้บอกว่าก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่กูโดนสั่งให้มันฆ่านักแรปคนหนึ่งนั่นเอง ทันใดนั้นนะครับ เขาก็ได้ชักปืนมายิงใส่เอ็มของเรา เอ็มของเรานั้นร่วงลงมาเลยฮะ แถมไอ้บาราคูด้านี่ยังบอกอีกโอ้โหแม่งโคตรง่ายเลย ชิลกินหมู ต่อมานะฮะไอ้บาราคูด้าเนี่ยก็เอาเอ็มกับพี่ Punisher ของเรานั้น ใส่เข้าไปในเรือแล้วแล่นบนทะเลสาบครับ แต่ด้วยความที่เป็นหน้าหนาวฮะมันเลยเป็นน้ำแข็งซะส่วนใหญ่เรือเลยแล่นได้ช้าครับ ต่อมาเอ็มกับ Punisher ก็ได้รู้สึกตัวขึ้นนะฮะ แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแบบอะไรวะ เซ็งว่ะ ต้องเปิดเพลงนี้ในงานศพตัวเอง แต่ไม่คิดว่าจะได้ยินมันแบบนี้ ตอนแรกคิดว่ามันจะฟังดูดี เอ็มนี่ก็บ่นไปบ่นมาบ่นไปเรื่อยอะฮะ โดย Punisher ก็รำคาญครับ มึงก็แบบคิดก่อนสิวะ ก่อนที่จะยิงปืนใส่คนที่มาช่วยเองอะ เอ็มก็สวนกลับครับ นั่นบ้านมึงเรียกว่าการช่วยเหรอเนี่ย ยิงบอดี้การ์ดกูตายห่าหมด พี่แกก็สวนกลับครับ ไอ้บอดี้การ์ดมันชักปืนใส่กูก่อนนี่หว่า เอ็มก็แบบเฮ้ยพี่หมายความว่าไงบอดี้การ์ดก็ต้องปกป้องผมดิ ทันใดนั้นบาราคูด้าก็เดินออกมาฮะ พร้อมปืน sniper อันใหญ่ของเขาแล้วก็บอกเฮ้ยพวกมึงคุยกันเสร็จยัง รีบๆจบสักที กระโปรงแข็งหมดแล้วเนี่ยหนาวจะตายห่า จากนั้นนะครับบาราคูด้าก็จับเอ็มโยนลงทะเลสาบทันที แต่โชคดีฮะที่ตรงที่โยนมานั้นเป็นน้ำแข็งพอดีครับ โดยเอ็มก็เลยไม่จมน้ำครับ ไปกระแทกกับน้ำแข็งแทน ซึ่งบาราคูด้าก็ไม่ยอมครับ จะเอา sniper มายิงซ้ำฮะ ในขณะที่กำลังเล็งอยู่นั่นเอง Punisher ก็ได้ถือโอกาสครับ เตะขาของเขาจากด้านหลัง แล้วก็สู้กันไปบนเรือฮะ เอ็มก็เลยวิ่งหนีมาเจอชาวบ้านคนหนึ่งฮะ ซึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ในธารน้ำแข็ง ก็แบบเฮ้ย ได้ยินเสียงเพลงตัวเอง เฮ้ยมันแฟนเพลงกูนี่หว่า ก็แบบคุยคุยกับชาวบ้านอะไรอย่างงี้ฮะ เอาซะฮาเลยเป็นมุกอีกแล้ว แล้วก็เจอเลื่อยไฟฟ้าอยู่ข้างๆครับ ที่เอามาตัดน้ำแข็ง เขาเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา แล้วก็ขอเลื่อยไฟฟ้าของชาวบ้านคนนั้นที่เป็นแฟนเพลงของเขามาฮะ ในขณะที่ Punisher นั้นกำลังโดนบาราคูด้านั้นอัดใกล้ตายอยู่ เอ็มก็เลยมาช่วยครับ มาพร้อมกับเลื่อยไฟฟ้าอันใหญ่นั่นเอง มันก็ต่อสู้ฮะ แล้วบาราคูด้านั้นก็พลาดท่าแพ้ไปครับ โดยหลังจากที่เอ็มนั้นฆ่าบาราคูด้านะฮะ Punisher ได้เรียก เฮ้ย เอ็ม พอหันมานะครับ ปืนก็จ่อให้ตัวเอ็มเลยครับ เอ็มก็อะไรวะ กูเพิ่งช่วยชีวิตมึงเองนะพี่ ทำไมพี่ทำอย่างนี้ ไอ้ Punisher ก็บอกครับ มึงอะฆ่าบาราคูด้าพยายามจะฆ่ากูอีก เป็นอาชญากรก็คืออาชญากรเมื่อวะ ฆ่าคนก็คืออาชญากร ซึ่งเป็นหลักการของ Punisher ฮะ แบบบ้าๆหน่อย ใครฆ่าคนก็คืออาชญากรหมด ต้องฆ่าทิ้งหมดอะไรประมาณนี้ฮะ เอ็มก็ด่าแบบ เฮ้ย หลักการมึงโห เฮงซวยสุดๆฮะ ทันใดนั้นนะครับ เอ็มก็ถูกไล่ลงมาที่ไอ้ธารน้ำแข็งครับ เพราะถูกปืนจ่ออยู่ฮะ และ Punisher เราก็โป้ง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 กระหน่ำยิงใส่เอ็มครับ แต่ไม่ได้ยิงเอ็มนะฮะ ยิงน้ำแข็งรอบตัวเอ็มให้แตกออกครับ ให้เอ็มเหมือนแบบลอยเคว้งในน้ำแข็งฮะ แล้วก็บอก เออ เจ้ากันที่ฆ่าบริการของเองไป แล้วก็เนี่ยให้โทรศัพท์ดาวเทียมไว้เพื่อแบบติดต่อหาความช่วยเหลือ แล้วเอ็มก็ถามต่อ อ้าว แล้วจะไปไหนต่ออ่ะ Punisher ก็บอกว่าเนี่ยจะไปฆ่าคนที่สั่งฆ่าเองนั่นแหละ ซึ่งก็คือแบบไอ้ค่ายเพลงสักค่ายอะ เอ็มก็บอกกลับไปฮะ โหเจ๋งว่ะ ฝากบอกให้นะว่าเนี่ย เอ็มอะส่งแกมา แล้วนี่ก็จบเรื่องราวของ Punisher กับ Eminem นะครับ อยากได้ตอนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดปุ่ม subscribe อีกเช่นเคย ตอนเก่าๆอยู่ตรงนี้นะครับ ฝากอีก channel ไว้ด้วย สวัสดีครับ